เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพระราติดตามนางสีดาในดงป่า
เป็นยังค่ะเป็นยังเป็นยัง <laughs> ปาดพระเอกเจ้าน้ำตาเนาะ สมมติบาทครับ น้ำตาจริงนะคะไม่มี stand-in ค่ะ
ครับน้ำตาดีครับผม
พระเอกขวัญใจแฟน
ลงฉากมาเมื่อกี้นี่
ๆรอติดตามนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอ่อเตรียมความพร้อมนะคะ กับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะคะ
แต่งหลายที่เขาแต่งหน่อย
ตอนนี้นะคะนางเอกสาวเอฟออนค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะรอขึ้นอย่างเดียวค่ะ คุณวิกเพิ่นก้าวมาแต่บ้านได้อพี่น้อง กำลังไลฟ์สดทักทายแฟนเพลงนะคะ อันนี้เจสี่พลล้ำนะคะ ผู้ใดที่จำเทคนิคการแต่งหน้าแล้วก็ไปเด้อ ผู้อื่นเขา contour สีน้ำตาลเด้เรา contour สีชมพูค่ะ เทคนิคไหม
ความงามอยู่แล้ว
เออทำให้หน้าเราสว่างใช่ไหม
คิวพิมพ์เอาบ่งามเถอะลูก คิวพิมพ์เอาบ่พนันนี้
ค่ะ
ระบบไม่สามารถทำรายการขนาดนี้คุณทำรายการทางภายใน
นี่เตรียมความพร้อมนะครับ เบื้องหลัง เบื้องหลังของวันนี้ อาจารย์นักดนตรีกำลังเซตเอ่อ เครื่องดนตรีค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คืออ่า สคริปต์เพลงค่ะ อันนี้คือสคริปต์เพลงนะคะทุกคน ไฟระบบไฟคานไฟเต็มที่มากทุกคนค่ะเพิ่นเฮ็ดฟอร์มใหญ่บักค่ะขนาดไลฟ์สดเลยนี่พี่น้อง นี่คือทาง mix เครื่องเสียง นะคะ เพิ่น mix ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่พระเอกแมนค่ะ หัวหน้ากำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้อันนี้อาจารย์นักดนตรีค่ะอาจารย์ดนตรีมาแล้ว โอ้เป็นอาจารย์นักดนตรี มือกล้องหรอคะเดี๋ยว มือกล้องค่ะ จำเขาได้ไหมตัวเอง จำเขาได้ไหม เออ <laughs> เขาพอกันรายงานอยู่ดิ อันนี้คือ อังกอร์นะคะ <laughs>
ไปได้มีดไปได้มา
เออ
ที่สนใจบอกคนไทยบอกคุณถามกันนะ
อันนี้ผู้ประพันธ์ลำเลืองค่ะท็อปธนาชัยค่ะกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะทุกคนค่ะเพิ่นมีสางดิ
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ หญิง
ระดับประเทศจะไม่ให้ขี้ไล่บ่ได้นะคะ
เอามาดูนี่เขาหน่อย
<laughs> ค่ะอันฝั่งนั้นนางเอกเบนซ์ค่ะ เอกเพิ่นกำลังแต่งหน้าแต่ว่าเพิ่นเอาลังข่อยไปเด้พี่น้อง เพิ่นนั่น เอาลังไปห้องแต่งหน้าซั่นอันนี้นางเอกสาวเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญาค่ะ เพิ่นแต่งหน้างามอันดับหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ท่องเนี่ยเบิ่งพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบื้องหลังความสวยงาม อันนี้คือ
ตาเห็นเป็นตาเละๆเนี่ยก็แสดงว่าเบิ่งเนื้อเด้อ
ค่ะ <laughs> เราจะพยายามจะไม่โป๊ะดิ เพิ่นรับบทเป็นนักศึกษาได้พี่น้องคอยไปหาชุดให้อ้อมสารคาม อันคันว่ากระโปรงก็น้อยหลาย แต่ว่าเสียบัตรตัวใหญ่ แต่ว่ามีอย่างสมดุล รอติดตามค่ะรอติดตามค่ะ อี พี นี้สนุกแน่นอนค่ะ การันตีจากเจ๊สี่พลล้ำค่ะ นะครับพี่น้องอันนี้เขาให้เบิ้งบางหลังพ่อสังเกตแล้วพี่น้องเนาะเราจะมาให้ดูใหม่นะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ไกลไล่แล้วพี่น้อง ตากล้องเขาก็พร้อมเด้
อ้ายมีแฟนน้องยังคิดฮอดผ่านมาเหมือนคนตาบอดที่เฮาได้กอดให้แฟนผู้อื่น
แต่คุยพัดลมเอาเออ
นะครับ
ปา
แล้วก็ขออนุญาตนะครับงดเช็คบิล
ดพี่น้องเพิ่นลงทุนบักคัก ชุดใหม่เพื่องานนี้เอาอย่าไปไกลๆให้พี่น้องเบิ่งแน่
นะครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือทุกท่านนะครับ
ปาด พี่น้องเอ้ยชุดใหม่เพื่องานนี้โดยตรงเพียงหยังเอ้ย เพียงหยังเอ้ยยาบอล เพียงหยังชุดนี้ สาวนาขี้ฮอดบ้านพี่น้องรับบทน้องแกะนะคะชุดสีเขียว
ก็ขอบคุณ
สาวบ้านนอกหัวใจบ่ลืมลง
สถานที่แห่งนี้นะครับที่ถือว่าให้โอกาส
หัวใจฮักบ้านเฮายังมั่นคง
นะครับกับ ทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ในค่ำคืนนี้
บ่เคยหลงแสงไฟในเมืองกรุง
นะครับ
กินแอรักทองนาและปลาแดก
ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมสืบสาน
ยังคงแทรกเอาไว้ในใจศูนย์
วัฒนธรรมด้วยกันนะครับ
จำข้าวเหนียว <laughs> เพิ่นเตรียมตัวไว้อะไรพี่น้องแต่งงานแล้วแต่หกโมงแล้วพี่น้องจักพร้อมบ่พร้อม ถ้าจ้างเอ็มออนไปนี่คือคุ้มค่ะพี่น้องคือนางเต็มที่มาก กูหักแล้วท่าน เพราะว่า ซุงกุงดุย <laughs> เจซีบ่ใส่ชุดจักเทียบพี่น้องว่าเป็นตาเด็กสมบูรณ์ ยังไม่ยากน้ำหน้าตี
มือกล้องพร้อมแล้วให้สัญญาณเลยนะครับ
พระเอกท็อปก็ถ่ายรูปนะคะทุกคนค่ะกับพระเอกแมนคู่กัน
อ่ะพร้อมเปิดสัญญาณเลยค่ะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปความสุขของท่านคือผลงานของเราเชิญครับ
เอามันขึ้นไปยนก